สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ช่างทำทองมาเอง เตือนทองลายนี้ระวังให้ดี สวยแต่ควรหลีกเลี่ยงปัญหาเยอะมาก อีกหนึ่งเครื่องประดับที่หลายคนนิยมสวมใส่กันอย่างแพร่หลาย นั่นก็คือสร้อยคอทองคำ ซึ่งถือเป็นเครื่องประดับที่มีมูลค่าและสวยงาม ทำให้หลายๆคนชอบ นอกจากนี้ลายแต่ละลายยังมีผลต่อการตัดสินใจซื้อของแต่ละคนอีกด้วย ซึ่งความทนทานแข็งแรงจะต่างกันออกไปนั่นเอง ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้แชร์เรื่องราวของผู้ใช้งาน TikTok บัญชีมาวิน 1978 ซึ่งออกมาแนะนำลายทองที่ควรซื้อเพื่อให้ได้สร้อยที่แข็งแรงและทนทานที่สุด โดยในคลิปได้ระบุข้อความว่าช่างนอกตำราสร้อยลายที่ควรหลีกเลี่ยง ทั้งนี้จากในคลิปจะเห็นได้ว่าสร้อยคอนั้นดูเหมือนจะเส้นใหญ่หนาและทน แต่จริงๆแล้วต้องซ่อมบ่อยมากเพราะเป็นลายที่สร้อยจะดีดออก และทำให้ขาดได้ง่ายและต้องซ่อมบ่อยๆ ถึงแม้จะเป็นลายสวยๆ แต่ความจริงแล้วลายนี้ไม่ทนเลยนั่นเอง ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ ขอบคุณครับ